ข้อเข่าเสื่อม อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ปวดสะโพกร้าวลงขา ดูคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ
คุณป้าปวดสะโพกแล้วลงมาขา
โอ้เมื่อก่อนปวดหัวเข่าบวมเดินไปไหนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ลุกไม่ได้นอนดิ้นทุรนทุราย
ก็ย่าก็อุบัติเหตุแล้วเดินไม่ได้อยู่2-3 เดือน ขยับตัวไม่ได้
มันเจ็บมันปวดมากๆร้าวลงไป
ค่ะ
ขา
ถ้ามีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาหรือเป็นข้อเข่าเสื่อมบวมนะคะหรือมีอาการปวดร้าวลงขานะคะหรือเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทมีอาการปวดคอบ่าไหล่หรือปวดตามร่างกายสามารถทานดีบูเน่ได้เลยนะคะวันนี้ค่ะอมาตอกย้ำความมั่นใจนะคะว่ามีหลายท่านเลยที่ทานดีบูเน่ไปแล้วมีอาการดีขึ้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับดีบูลคุณอ้อค่ะก็เดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเราอยู่ที่อำเภอชาติการค่ะก็ได้มานะคะสัมภาษณ์คุณป้านะคะคุณป้าหนูพิมพ์นะคะที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขานะคะวันนี้ค่ะอ้ออยู่กับคุณป้าที่นี่แล้วนะคะเดินทางมาถึงที่บ้านคุณป้าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังจากปากคุณป้ากันค่ะว่ามีอาการก่อนทานดีบูลเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วหลังจากที่ได้ทานดีบูลไปแล้วดีขึ้นอย่างไรเดี๋ยวให้คุณป้าเล่าให้ฟังนะคะคุณป้าเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทาน ก่อนที่ยังไม่ได้ทานดีบูลมีอาการปวดตรงไหนบ้างค่ะ
คุณป้าปวดสะโพกแล้วลงมาขา
อืม
ทีนี้
จ้ะ
ก็ปวดก็บ่นอยู่ว่าเอ๊ะเอายาอะไรมากินก็เลยมาเห็นรีบูนก็เลยเอามาทานดู
ค่ะ ไหนคุณป้าลองยืนให้ดูว่าปวดตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนอะคะ
ปวด ทีแรกมันปวดตรงนี้มันลงมานี่ มันมาอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้
อ๋อ ปวดตั้งแต่ส้นเท้านะคะค่ะ
พอกินรีบูนเข้าไปทีแรกกล่องนึงมันก็ปวดขึ้นมาตรงนี้
ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้มันมาปวดอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้พอกิน2-3กล่องมันหายยังกระปิดทิ้งเลยทีเนี้ย
อ๋อไหนคุณป้าลองเดินให้ดูว่าปกติเดินได้ปกติแล้ว
ปกติดีสบายทำงานได้สบายสบายเลยล่ะ
อ๋อค่ะค่ะตอนนี้ก็อาการเป็นปกตินะคะอาการที่คุณป้าเป็นเนี่ยก็คือปวดสะโพกกล้ามเนื้อนะคะร้าวลงขานะคะกล้ามเนื้อมีการอักเสบหดเกร็งนะคะค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวอ้อนะคะจะชงดีบูลให้กับคุณป้าทานตรงนี้เลยนะคะชงให้ทุกท่านดูค่ะนะคะดีบูลของเราเป็นชนิดผงนะคะสูตรเข้มข้นค่ะเดี๋ยววันนี้อ้อจะชงให้คุณป้าทานเลยนะคะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ ก็ใช้น้ำนะคะเย็นหรือว่าน้ำปกติครึ่งแก้วนะคะแล้วเราก็ฉีก1ซองนะคะที่จะชงค่ะละลายง่ายนะคะทานง่ายรับรองว่าไม่มีกลิ่นฉุนนะคะค่ะ เดี๋ยวทุกท่านนะคะดูเลยค่ะนี่เป็น สีเหลืองอ่อนนะคะรสชาติ ไม่มีกลิ่นฉุนนะคะรสชาติดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้ชงให้คุณป้าทานเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าทานเลยค่ะ ยกทานเลยค่ะ ทานหมดเลยนะคะ ดีบูนสูตรเข้มข้นของเรานะคะ ทานวันละ1ซองเท่านั้นนะคะ หลังอาหารเช้าค่ะ ค่ะ
กินง่าย
ค่ะ ทานง่ายนะคะ ไม่ขม
ไม่มีพิษไม่ขมไม่
ทานหมดเลยค่ะ คุณป้าทานหมดเลยค่ะ ค่ะ ทานหมดแล้วนะคะ
หายดีบูนน่ะขอบคุณดีบูนมากๆ
ค่ะ วันนี้นะคะทุกท่านนะคะที่ได้ดูนะคะวิดีโอนี้อยู่ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ได้ลองทานดีบูนดูนะคะ ว่าอาการของท่านไม่ว่าจะเป็นอาการปวดสะโพกร้าวลงขา หรือว่าข้อเข่าเสื่อม กระดูกทับเส้น หมอนรองกระดูกเสื่อม ปวดต้นคอนะคะ สามารถทานดีบูนฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยค่ะ โทรสั่งซื้อกับคุณอ้อนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับคุณอ้อดีบูลค่ะ ค่ะ อ้อก็ได้มานะคะที่บ้านของตาตุ๊กนะคะ คุณตาตุ๊กมีอาการปวดเข่าแล้วเข่าบวมนะคะ ได้ทานดีบูลไปแล้วมีอาการดีขึ้น วันนี้ก็เลยมาสัมภาษณ์นะคะ เดี๋ยวให้คุณตาเล่าให้ฟังค่ะว่า พอทานไปแล้วนะคะ ดีขึ้นอย่างไร แต่อาการก่อนหน้านี้เดี๋ยวให้คุณตาเล่าให้ฟังค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ คุณตา
โอ้เมื่อก่อนปวดหัวเข่าบวมเดินไปไหนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ลุกไม่ได้นอนดิ้นทุรนทุรายมาเดี๋ยวนี้กินยาดีบูนไปแล้วก็ดีขึ้น
โอ้ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ทำงานก็ได้
ค่ะ ตอนนี้บวมไหมคะคุณตา
มันเดี๋ยวนี้ไม่บวมเดินได้สบาย
ค่ะ
ลุกขึ้นเดินไปไหนไปได้
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณตาลองลุกขึ้นเดินให้เราดูนิดนึงค่ะ
เดินได้ดีเดี๋ยวนี้พับหัวเข่าอะไรไม่เจ็บไม่ปวดแล้วเดินดีจ้ริงๆไม่บวมเลยเดี๋ยวนี้ยุบหมดแล้ว
คุณตาเดินมาตรงนี้ โอ ค่ะ ก็ ไม่บวมเลยนะคะ เดี๋ยวคุณตานั่งลงค่ะ คุณตาตุ๊กทานดีบูนไปนะคะ หัวเข่าที่บวม
ครับ
ก็ยุบลงนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อก็จะชงดีบูนให้คุณตาทานตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าดีบูนของแท้นะคะ แล้วก็ชนิดผงสูตรเข้มข้นของเราสีอะไรนะคะ วันนี้ค่ะชงเดี๋ยวให้ชงให้คุณตาทานเลยนะคะ ใช้น้ำครึ่งแก้วนะคะ เป็นน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ฉีก1ซองทานหลังอาหารเช้านะคะ ทานวันละ1ซองนะคะ ของเราเข้มข้นมากค่ะ นะคะ เดี๋ยวเทให้ดูนะคะ รสชาติทานง่ายไม่ขมนะคะ กลิ่นไม่ฉุนนะคะ เราก็คน ให้ละลายค่ะ หลังจากนั้นก็ทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณตาทานให้ดูเลยนะคะ ค่ะ ทานหมดเลยนะคะ ครั้งเดียวค่ะ ทานง่ายไหมคะคุณตา
ทานง่าย
ทานง่ายไม่ขม
กินง่ายทานไม่ขมไม่อะไรกินดี
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คุณตาทานเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะทุกท่านนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะปวดเข่าเข่าเสื่อมนะคะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือปวดต้นคอปวดคอบ่าไหล่นะคะปวดสะโพกร้าวลงขาค่ะทานดีบูนฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยนะคะค่ะต้องการสั่งซื้อดีบูนกับคุณอ้อโทรนะคะเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะอำเภอชาติการค่ะมาพบกับคุณย่าเพลินนะคะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณย่าค่ะได้ประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ได้ทานดีบูลอาการดีขึ้นอย่างไรเดี๋ยวจะให้คุณย่าเล่าให้ฟังนะคะทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราฟังคุณย่าพูดด้วยกันนะคะคุณย่าค่ะเดี๋ยวคุณย่าเล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
อ๋อ ก็ย่าก็อุบัติเหตุแล้วเดินไม่ได้อยู่2-3 เดือน
อืม
ขยับตัวไม่ได้แต่ได้กินยาน้องอ้อมาให้ก็ดีขึ้น
อืมค่ะ
พอเดินได้ดี
ค่ะ
เดินคล่องขึ้นมั่ง
ค่ะ
เมื่อก่อนปวดจังเดินไม่ได้
อืม
ใช้น้ำร้อนประคบ ไปเรื่อยๆตอนนี้แท้ กำลังไปกายภาพกับหมออยู่ค่ะ
ค่ะกายภาพอยู่นะคะ
ค่ะ
เริ่มเดินได้
เริ่มเดินได้ดีค่ะเดี๋ยวนี้
ค่ะเดี๋ยวให้คุณย่าลองเดินให้ดูนิดนึงนะคะคุณย่า
จ้า
ค่ะเดี๋ยวคุณย่าลองเดินนิดนึงนะคะตอนนี้คุณย่ากายภาพแล้วก็กำลัง ฝึกเดินนะคะเดี๋ยวคุณย่าลองนะคะลองเดินให้พวกเราดูนะคะจ้ะคุณย่า
อืม
เดินได้หลายก้าวแล้วนะคะค่ะ
เดิน
จากที่คุณย่าเดินไม่คล่องแล้วก็เดินแรกๆเดินไม่ได้เลยนะคะตอนนี้เดินได้ ค่ะคุณย่าเดินได้เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวคุณย่าเดินกลับมานะคะค่ะ คุณย่าเดินได้ เยอะขึ้นแล้วก็อาการปวดก็เบาขึ้นเยอะนะคะ ค่ะ
ตอนทานแรกๆมันก็ปวดเนาะ
ค่ะมีอาการปวดตึงบ้างช่วงแรกแต่หลังจากที่ทานไปก็ จะเบาขึ้น
เบา ตอนนี้เบาเยอะ
ค่ะ นะคะ คุณย่าผ่าตัดช่วงไหนอะคะ
ช่วงขาข้อเท้า
ช่วง อ๋อผ่าตัด
แล้วก็ แขนด้วยค่ะ
อ๋อค่ะแขนตอนนี้ยกได้ไหมคะ
ยกไม่ขึ้น ตอนแรกยกไม่ขึ้นตอนนี้ถ้ายกได้มั่ง
อืม ไม่
ได้แค่เนี้ย
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวนะคะอ้อจะชงดีบูนให้คุณย่าทานเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าดีบูนของเรานะคะ1กล่องมีกี่ซองแล้วก็สีอะไรนะคะเดี๋ยวอ้อจะชงให้คุณย่าได้ทานกันตรงนี้เลยนะคะ ดีบูนของเราเป็นชนิดผงสูตรเข้มข้นนะคะ1กล่องค่ะ มี5ซองนะคะค่ะ เดี๋ยววันนี้เราชงให้คุณย่าทาน1ซองค่ะ ใช้น้ำเย็นหรือน้ำปกตินะคะครึ่งแก้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ฉีกซองนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เทผงนะคะดีบูนลงไปเลยนะคะ ใน1ซองน้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะ จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมไม่มีกลิ่นฉุนนะคะ ทานง่าย เดี๋ยวจะให้คุณย่าทานให้ดูเลยนะคะ คุณย่าจะทานทุกวันค่ะ วันละ1ซองหลังอาหารเช้านะคะ คุณย่าลองทานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่อยๆจิบค่ะ ค่ะ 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 คุณย่าทานหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทานง่ายไหมคะคุณย่า
ง่ายดีหวาน
หวานเนาะ
รส เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
ค่ะ
รสกลมกล่อมอร่อยดีจัง
ไม่ขมใช่ไหมคะ
<chuckles> ไม่ขมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยดีกินได้ทุกวันนะเนาะ
ค่ะ คุณย่าบอกว่าทานแล้วอาการดีขึ้นนะคะ รสชาติก็ดีค่ะ ทุกท่านนะคะที่ดูอยู่ค่ะ แล้วมีปัญหานะคะในเรื่องปวดเข่าเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ หรือว่า เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะ สามารถทานดีบูนได้เลยค่ะ วันนี้นะคะต้องการสั่งซื้อดีบูนกับคุณอ้อค่ะ โทรเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับคุณอ้อดีบูนค่ะ ของแท้ 100% เลยนะคะ เรามาสัมภาษณ์คุณย่านะคะ ที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แล้วก็ปวดข้อเข่านะคะ ปวดสะโพกร้าวลงขา เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณย่ากันค่ะว่าก่อนทานดีบูนมีอาการปวดอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณย่านะคะ พูดให้เราฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ คุณย่าค่ะ ก่อนที่จะมาทานดีบูนค่ะ มีอาการยังไงบ้าง ปวดตรงไหนบ้างคะ
มีอาการปวดเข่าแล้วก็ปวดสะโพก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวด หัวไหล่ปวดมากนอนไม่หลับ
ค่ะ
นอนแล้วก็มันก็ปวดไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรมันก็ได้มาทานดีบูล
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็รู้สึก กินไปสองซองมันก็
ค่ะ
รู้สึกอาการมันก็ดีขึ้นเข่ามันก็ดีแล้วก็ดังก๊อบแก๊บมันก็หาย
ค่ะ
แล้วก็นอนหลับดี
ค่ะ แล้วเวลาลุกขึ้นยืนอะไรเงี้ย ยืนคล่องไหมคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้คุณย่า
คล่องเดี๋ยวนี้
ล
นั่งลอง
องยืนให้เราดู นะคะ
นั่งแบบนี้
ค่ะ เดี๋ยวคุณย่าลุก
แล้วก็ อย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหา
ก็ได้
ทำอย่างนี้ก้มอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอาการล้าวอะไรมันก็หายไปเส้นตึงมันก็
อ๋อค่ะ ร้าวลงขา อืม
นี้ไป มันดีมากๆ
ค่ะ ทุกท่านนะคะได้ชมวิดีโอแล้ว หลายๆท่านนะคะ ทานดีบูนผงนะคะ สูตรเข้มข้นของเราไป แล้วมีอาการดีขึ้นทุกท่านเลยวันนี้นะคะ อ้อก็มาตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกท่านเลยค่ะว่าทานดีบูเน่ของเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะ กล่องนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะ ทุกท่านที่ต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูเน่นะคะ กับคุณอ้อโทรเบอร์โทรที่โชว์อยู่นี้ได้เลยนะคะ รับรองค่ะว่าได้ของแท้ 100% อย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมโทรมานะคะ